ตอนเนี้ย เต้ยมาคุยกับแม่ดาทีนี้แม่ดาบอกว่าพ่อเขาเสียชีวิตไปแล้วเผาที่มวกเหล็กจริงๆพี่ช้าง
จ้ะ อ่าเออ
พี่ช้างแล้วที่พอดีทางพี่แดงเขาเล่าให้ฟังว่าตอนที่เผาศพพ่อเลี่ยมอะครับเห็นเขาบอกว่าเผาพร้อมกับศพของแม่จุนเขาบอกแม่จุนเสียชีวิตก่อนแล้วเก็บศพไว้แล้วพอพ่อเลี่ยมเสียเขาก็เลยเผาพร้อมกันนะครับแม่ลูกเนี่ยที่วัดมวกเหล็กเนี่ยแล้วเราพอจะรู้ไหมว่าอัฐิของแม่จุนอยู่ที่ไหนอะ
จ้า จ้ะ แม่จุนน่ะอยู่วัดอัมพวัน
อัมพวันคือที่ไหน
เสาให้เนี่ย
อ๋อเสาให้เนี่ยแหละใช่ไหม
เสาให้เนี่ยใช่ใช่ครับใช่เพราะว่า
งั้นก็มีสิทธิ์ที่จะอยู่ที่เดียวกันไหมพี่
ตอนนั้นน่ะแม่เขาอะ เขารวมพวกญาติของเขาอะนะที่อยู่อาทิที่บ้านอ้อยเนี่ย เขาเอาไปลอยอังคารทั้งหมดเลยที่บ้านอ้อยหมดเลยคือกระดูกที่อยู่ใน ผนังโบสถ์ผนังอะไรเนี่ยเขาเคลียร์หมดเลยแล้วเอาลอยที่แม่น้ำป่าสักเลยให้เป็นพี่น้องเดียวกันนะครับชุดเดียวเลย
แม้ระหว่างทางเบาะแสจะสับสนวกวนส่อเป็นหนังคนละม้วน สุดท้ายปลายทางก็คือความว่างเปล่า การตามหาพ่อและน้องชายให้กับลุงแดงทีมงานอีเต้ยอีจันคงทำเต็มที่ที่สุดได้เพียงเท่านี้นะครับ ภารกิจสุดท้ายคือการไปแจ้งข่าว 62 ปีที่พลัดพราก อะไรที่พอจะเยียวยาแผลใจให้กับช่างซ่อมหัวใจพัง พอจะเป็นอะไรได้บ้างตอนต่อไปนะครับ เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจันเอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า